วัสดีค่ะครูรดา หนูชื่อเด็กหญิงอาอิชะกาเจ อาอิชะมูซอป.2/2 ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านนิทานเรื่อง ชาลีกะปูนา มาอ่านกันเลยนะคะ ชาลีกะปูนา ชาลีมาหาตา ชาลีพาตามาดูปูนา อาพาชาลีมาดูอีกา ปูนาดูอีกา อีกาดูปูนา อาพาชา อาพาตามาดูอีกา ชาลีมาดูอีกา อันนี้ อะไร ชาลีมาดูอีกา <laughs> ขอโทษ ชาลีมาดูปูนา ชาลีมา <laughs> ชาลีดูปูนามีตา <laughs> อ่านผิด ชาลี ดู ปูนามีขา เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ